お前は誰だ俺の中の俺、影に隠れたその姿見せろ。そのデリベーション、震える体赤く切り刻み、心はどこだ痛み探しても心臓がほとばしるだけ。 Hey, Living Amazon 風を切れ声を枯らして獣が笑うこの街で食うか食われるかの定め。 Oh yeah ほら悲しみの味は喉元冷たってながら消える Nasty 生きるために何を食らう Always 裏切れ。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม เจ็ด รีวิวทอย นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิว DX Amazons Driver Set นะครับ อันนี้ต้องแยกออกจากยุคโชวะอันเก่านะครับ เพราะว่ามีเนื้อหาที่ปรับเปลี่ยนไปและเป็นฉบับรีเมคของปี สองพันสิบหก นี้ด้วยนะฮะ ก็ทำให้มีความน่าสนใจครับ เพราะว่ามันไม่ได้มี Amazon แค่ตัวเดียวนะครับ มันมีตั้งหลายตัวนะครับ ชื่อเรื่องเขาบอกว่า Kamen Rider Amazon นะครับ มันมีตัว S นะฮะ อ่ะ ไอตัว S ตรงนี้แหละครับ ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย Amazon ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ มันมีตั้งหลายตัวนะครับ หลักๆเลยก็คือ Alpha Omega Sigma ครับผม อ่ะ และสามตัวนี้ก็ไฟกันไปไฟกันมาจนตายกันไปข้างหนึ่งนะฮะ โอเค ถ้าใครอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมก็ไปหาดูกันได้นะครับ ก่อนเราจะไปดูเรื่องของ DX Amazons Driver นะครับ เราก็มาดู Register กันก่อนนะครับ หรือแถวบ้านเรียกว่ากำไลกิกกี้นะฮะ เพราะว่าในซีรีส์ Amazon ยุคโชวะนะครับ มันคือกำไลกิกกี้นะ แต่ว่าในฉบับรีเมคเขาได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มันไม่ใช่กำไลกิกกี้อีกต่อไปนะครับ แต่เป็น Register แทนนะครับ กำไลข้อมือที่เอาไว้ควบคุมพลังของ Amazon นั่นเองนะฮะ ก็ออกแบบมาคือเอากำไลกิกกี้ครับไปเสริมความเป็นเทคโนโลยีเข้าไปนะครับ จริงๆเนี่ยในซีรีส์มันจะมีไฟด้วยนะครับ ผมก็ทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่ามันจะไม่มีไฟนะฮะ เนี่ยเห็นปะ คือเอาไว้ใส่เท่ๆเลยนะครับ ถ้ามีไฟเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะ คือในซีรีส์มันมีอะแต่ทำไมบันไดถึงไม่ใส่มา เอาเป็นว่าเราไปดูลูกเล่นของ DX Amazons Driver กันเลยครับ เราก็มาดูกันเลยครับว่าลูกเล่นก่อนที่จะใส่หน้ากากเนี่ยมีลูกเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับผมนี่เลย เสียงออกแนวชีวภาพปนๆเทคโนโลยีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองบิดกันดูนะครับ เพราะว่าลูกเล่นหลักๆคือการบิดตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็มาดูกันว่าถ้าเราไม่ใส่หน้ากากเนี่ย เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คือวืดแล้วก็ว่างเลยนะครับ ว่างเลยนะ โอเคครับผม ถ้างั้นเราก็ไปเริ่มแปลงร่างจากอัลฟาโอเมก้าแล้วก็ซิกมากันเลยครับ อเมซอน แสงก็จะค้างอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆหายไปนะ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ แต่ละตัวเขาจะมีคนละสองท่านะครับ อ่ะ เราก็มาดูกันเลยครับว่าอัลฟาเนี่ยมีท่าอะไรบ้างนะครับ เราสามารถที่จะบิดครั้งเดียวกึกหนึ่งหรือว่าจะบิดค้างก็ได้นะครับ เสียงจะต่างกันแค่ตอนบิดนะครับ แต่ถ้าหลังจากนั้นคือเหมือนกันเป๊ะนะครับ ถ้าเราบิดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมนะครับ อเมซอน ต่อไปครับผมเป็นลูกเล่นพิเศษเฉพาะโอเมก้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือการใช้อาวุธนั่นเองครับผม เราก็ดึงตรงนี้ออกมานะ กดปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ พร้อมกันปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาเลย น่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมอ่า เขาไม่ค่อยจะอวยตัวใหม่เท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ผมก็อ่าช่างช่างมาเถอะนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติ่งเอ่อโอเมก้าอยู่แล้วนะครับ โอเค เรามาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับ อันนี้เนี่ยในซีรีส์นะ มันคือหอกนะครับ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับ ดี เอ็กซ์ เนี่ยผลิตอะไรออกมานะครับ ต่อให้มันเป็นดาบยาวแค่ไหนหรือว่าให้มันเป็นหอกยาวแค่ไหนพอออกมาทีไรเนี่ยหน้าตามันจะเหมือนมีด มีดปอกผลไม้ไม่ก็เอ่อ <laughs> เอาจริงๆมันมันก็โอเคอยู่นะครับ มันพอเป็นมีดสั้นได้อะมันเป็นมีดสั้นได้แต่ในหนังน่ะมันเป็นหอกแบบยาวมากคือแบบ เคลี้ยงทีเดียวแบบมันทะลุสามตัวไปเลยครับ แต่อันนี้ ก็ น่าจะได้แค่ครึ่งตัวนะครับ กดอันนี้พร้อมกันกึ๊บนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปกรึบเขาจะมีล็อกสองต่อนะครับ ก็คือเจ้าตัวแง้มๆตรงนี้สองอัน แล้วก็เจ้าตัวเขี้ยวมาล็อกตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับทำให้เวลาเราฟาดฟันหรือว่าเราเอาไปแกว่งเล่นเนี่ยมันไม่หลุดง่ายๆนะฮะไม่ใช่ว่า <laughs> ถ้ามันไม่ล็อกตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่าสมมติเราเผลอไปกดอ่ะเผลอไปกดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะวิบบินไปโดนหน้าใครสักคนหรือว่า <laughs> ล่วงแตกไปนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นการ save อย่างหนึ่งพอเราดึงออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ มาลองฟังกันเลย ก็เป็นท่าไม้ตายของการใช้อาวุธนั่นเองนะครับอ่าอย่างที่บอกไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวใหม่นะครับ ก็ต้องมีลูกเล่นที่มันไม่เหมือนใครนะฮะ แล้ววิธีการถอดนะครับ ก็อย่าไปดึงแบบนี้มันไม่ออกนะครับ อย่างที่ผมบอกคือเขี้ยวมันล็อกตรงนี้เราก็ต้องปลดล็อกเขี้ยวก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มใสๆตรงนี้ปุ๊บ อ่า ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดอันนี้พร้อมกัน น่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ โอเค เราก็เอามาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้กึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไป น่าเวลาใส่ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ อ่า และเราก็จำเป็นจะต้องมี อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับน่าหรือแถวบ้านเรียกว่าไม้จิ้มฟันนะครับ เสียบไปนะครับ คือเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับ คืออัลฟาจะเสียบตรงนี้จึ๊กเป็นอัลฟานะครับ โอเมก้าจะเสียบตรงนี้จึ๊กเป็นโอเมก้าถูกปะอ่ะ เรามาดูที่หน้ากากครับ หน้ากากจะมีนี่แง่งตรงนี้นะครับไอ้แง่งตรงนี้แหละครับ มันจะไปจิ้มปุ่มตรงนี้นะครับทำให้เกิดลูกเล่นนะฮะ ส่วนซิกมาคือจิ้มทั้งสองฝั่งนะครับ ฉะนั้นเราจะเป็นจะต้องเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเสียบไปตรงนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ ใส่เข้าไปเป็นอัลฟา ไม้จิ้มฟัน ใส่เข้าไป Amazon ก็หมดแล้วนะครับ ถ้าเราดึงไม้จิ้มฟันออกก็จะกลายเป็นอัลฟาทันทีเลยนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะ ผมไม่อวยเลยครับนะ ไม่อวยเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่อวยเลยนะเนี่ย อเมซอน เดี๋ยวเราจะมีรีวิวเข็มขัด อเมซอนของ Alpha นะครับ แต่เป็นแบบในซีรีส์นะครับ ตอนนี้คือมันเกลี้ยงมากนะครับ เห็นปะว่ามันเคลียร์มากเลยนะครับ มันใสๆเลยนะ ผมจะไปโมให้มันดูเก่าๆคลึกๆนะครับ แบบในซีรีส์นะ ถ้าใครเคยดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นของ DX Amazons Driver Set นะครับ ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ และก็ถ้าใครอยากจะติดตามผลงานการรีวิวแบบทันกระแสนะครับ อย่าลืมมากดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของ เจ็ด Review Toy ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้มาเล่นบ้างนะครับ ก็สามารถติดต่อร้าน WARS TOYS ได้เลยนะครับ นี่เลยที่ขึ้นบนจอตอนนี้นะครับ ร้านนี้เป็นสปอนเซอร์ให้ เจ็ด Review Toy มานานมากแล้วนะครับ ฉะนั้นหายห่วงเรื่อง เฮ้ยพี่ครับเขาจะโกงผมไหมครับ เฮ้ยพี่ครับเขาส่งของจริงไหมครับ พี่ครับอีกมากมาย ร้อยแปด นะครับ ฉะนั้น ถ้าพี่ confirm ขนาดนี้ว่าพี่ซื้อของกับเขามาเกิน ห้า ปีเนี่ย ก็น่าจะทำให้พวกเราอุ่นใจกันได้บ้างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ